มาต่อใน episode ที่ สี่ ของ Krama สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซีรีส์จาก Netflix มาไม่เสียเวลาเลย ชื่อเรื่องใน episode ที่ สี่ เนี่ย ชื่อเรื่องว่า The Woman Trapped in the Past นะคะ เริ่มต้นเล่าเหมือนใน episode ที่ หนึ่ง เลยค่ะ ที่เกิดเหตุการณ์เผาไหม้ของตึกร้างแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นหน้าของเขาแล้วค่ะ ในตอน episode ที่ หนึ่งจำได้ไหมทุกคน เขาบอกเขาชื่อพัคแจยอง แต่จริงๆแล้วเขาคือตัวพยานนั่นเองค่ะ แต่เขาใส่นาฬิกาของแจยองด้วยอะมันเป็นนาฬิกาโรเล็กซ์ของพ่อแจยองนะคะ งงว่าเอามาได้ไง เรื่องก็เล่าต่อมาในเช้าวันต่อมานะคะ จูยองก็ตื่นเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างปกติค่ะ เธอมาตรวจคนไข้คนนึงนะคะ ที่แบบเขาเจ็บมากแล้วเขาก็เรียกร้องหายาระงับความปวดอะไรเงี้ย แต่มันเกินโดสที่จะให้ได้แล้วนะคะ ซึ่งหมอก็ไม่ได้โกรธอะไรคนไข้นะคะ เข้าใจว่าเออคนไข้ก็อาละวาดเพราะว่าความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย พอเธอเดินออกมานอกห้องนะคะ ก็มีผู้ชายที่เป็นคนดูแลตัวคนเจ็บเนี่ยมายื่นนามบัตรให้บอกว่าเห็นหมอมีท่าทีเคร่งเครียด เขาเนี่ยเป็นนักสืบของบริษัทฮวังชอนมุกอะไรสักอย่างนะคะ เรียกว่านักสืบฮวังแล้วกันนะคะ ก็ที่ตั้งสำนักงานเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะ ถ้าหมออยากให้เขาช่วยอะไรก็ไปหาเขาได้อะไรอย่างนี้ หมอก็ตอนแรกก็งงๆนะคะ ในขณะนั้นเธอก็ได้รับข้อความที่จะต้องไปดูเคสของเอ่อตัวพยานค่ะ พอเธอเข้ามาในห้องแล้วก็ทราบชื่อว่าตัวคนเจ็บเนี่ยชื่อพักแจยอง เธอก็รู้สึกกังวลเลยค่ะ แต่ว่าหมอผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยก็เป็นแฟนของหมอจูยอนนะคะ ชื่อว่าจองมิน ตัวแฟนเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าตัวหมอจูยองเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไป ถามว่าเป็นไรไหมแปลกๆอะแต่ว่าจูยอนก็ยังยืนยันนะคะ บอกว่าไม่ได้เป็นไรค่ะ ในคืนนั้นนะคะ หมอจองมินก็จับได้นะคะว่าจูยองเนี่ยกำลังพิมพ์ข้อมูลของแจยองอยู่ค่ะ เขามีความเป็นห่วงในตัวของแฟนนะคะ เริ่มสงสัยแล้วว่านี่รู้จักกับผู้ป่วยแจยองเหรอ แต่ตัวจูยองก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะ บอกว่าเออไม่ได้ต้องการให้ช่วยอะไร เธอเครียดๆแล้วก็ไม่ได้รู้จักกับตัวคนไข้นะคะ เธอตัดสินใจที่จะไปจ้างนักสืบฮวางค่ะ เรื่องก็เล่าให้เราได้รู้ด้วยนะคะ ว่าไอ้ตัวนักสืบเนี่ยเคยเป็นตำรวจมาก่อน แต่ว่าได้ออกจากราชการและตอนนี้เขาก็มาทำงานเป็นนักสืบเอกชนนะคะ โดยจูยองเนี่ยหอบเงินไปให้เขาห้าล้านค่ะ เพื่อที่จะให้หาตัวผู้ชายสามคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำในอดีตของเธอค่ะ ก็คือใน episode ที่แล้วช่วงท้ายค่ะ ที่เธอโดนผู้ชายสามคนข่มขืนจากฝีมือของจูยองอะคือแบบโหดร้ายมาก คือตัวจูยองไม่รู้อะไรด้วยซ้ำนะคะ แค่โดนจียองมันเหม็นหน้า โดนทำขนาดนี้เลยอะน่ากลัวมาก ไอตัวนักสืบนะคะ พอได้เงินก็โอเคไปหาตำรวจนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลทะเบียนราษฎร์อะไรเงี้ย ซึ่งเพื่อนของเขาเนี่ยก็คือตำรวจคัง เป็นหัวหน้าผู้สืบสวนสอบสวนในคดีไฟไหม้ตึกร้างอะค่ะ อืม เมื่อทั้งคู่คุยกัน ตำรวจคังก็เปิดเผยนะคะ บอกว่ามีศพที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ หลายศพเลยในที่เกิดเหตุ ซึ่งนักสืบฮวางก็สงสัยนะคะว่าจะมีคนเกี่ยวข้องในคดีนี้หรือเปล่านะ ซึ่งสามคนที่หมอให้นักสืบสืบเนี่ยก็คือพักแจยองหนึ่งนะคะ แล้วก็ยูแทจุน แล้วก็ยางยงชอนค่ะ ซึ่งเรื่องมันเล่าย้อนกลับไปด้วยค่ะ ให้เห็นว่าตัวแจยองในวัยเด็กเนี่ยก็ขอจูยองออกเดทนะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นคู่รักที่แบบมีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน มีเดทที่ดีนะ แต่ว่าหลังจากที่ทั้งสองคนกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ย ก็มีชายสองคนใส่หน้ากากกระโจนใส่แล้วก็โจมตีพวกเขาค่ะ แล้วเรื่องมันก็เล่าต่อนะคะ ก็คือจูยอนเนี่ยถูกพาตัวไปข่มขืนค่ะ พอเธอไปแจ้งความเนี่ยตำรวจก็จับตัวได้เร็วนะคะ ซึ่งจับตัวแจยองมาด้วย จูยองก็ถามว่าแล้วทำไมต้องจับตัวแจยองมาด้วย ตำรวจก็เลยบอกนะคะ บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นแผนการของแจยองทั้งหมดเลย จูยองช็อกนะคะ panic กำเริบค่ะ โอ้ยน่าสงสารมาก ภาพตัดกลับมาในปัจจุบันนะคะ จูยองนั่งข้างกับพยานค่ะ ที่กำลังทรมานจากการเจ็บปวด ในขณะนั้นนักสืบพวงก็โทรเข้ามาหาหมอนะคะ แล้วก็แจ้งว่าไอตัวแทจุงกับตัวยอนซอนอ่ะก็จบชีวิตตายไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังเหลือหนึ่งคนที่ยังรอดก็คือตัวแจยองนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็อยู่ใกล้ตัวหมอมากเลย เขาเป็นหนึ่งคนที่รอดจากคดีไฟไหม้ จูยอนก็แบบอืมตัดสินใจที่จะลงมือฆ่าตัวแจยองนะคะ เอามีดไปปักคอเขาค่ะ แต่ปรากฏว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความคิดของหมอนะคะ หมอไม่ได้ลงมือทำจริงๆ ก่อนที่เธอจะลงมือทำอะไรเนี่ย ปรากฏว่าแจยองตัดสินใจที่จะ discharge ตัวเองออกจากโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ พอเธอตามแจยองมาที่แท็กซี่เนี่ย ก็วิ่งไปขวางแท็กซี่เลยนะคะ แล้วก็บอกว่านายกลับมาในชีวิตของฉันทำไม ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้นอ่ะ ฉันไม่เคยหลับสนิทเลยนะ ไอตัวพยานมันก็แบบว่างงๆนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะไม่ใช่แจยอง เขาสวมชื่อพักแจยองนะคะ อยู่ตอนนี้เขาก็เลยงง เขาไม่รู้จักหมอ บอกว่าหมอก็หมอนอนไม่หลับแล้วมันเป็นความผิดของเขาหรือไง แล้วก็ไม่บอกความจริงนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นใคร แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่สี่ค่ะ เอ้ย สนุกอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมไอตัวพยานเนี่ยจะต้องมาปลอมเป็นชื่อแจยองนะคะ แล้วแจยองเกี่ยวอะไร เหมือนพยานกับแจยองตอนนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เดี๋ยว อี พี ห้าจะเฉลยแล้ว ห้า หก นี้สนุกนะคะ ฝากติดตามเราต่อไปด้วยนะ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ยังอยู่กับแพนด้วยนะคะ ยังต้อนรับสมาชิกใหม่เรื่อยๆนะ ใครที่สมัครมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานๆนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。